อยากแก้เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ งงๆกันนะแกจะหมุนไปทางไหน หาทางไม่ถูกเลยเหรอ ฝั่งนี้ไม่เคยตัดนะคะ จะรกนิดนึงแล้วฝั่งนี้คือถ้าตรงไหนซอยได้เราก็ซอย ถ้าตรงไหนซอยไม่ได้ก็ต้องเว้นไว้ให้พี่ๆเขาที่เขา เหวี่ยงรอบต้นมาจัดการเอาแล้วไอ้ตรงไหนที่เราลงไม่ได้โอ้ย ดีนะเนี่ยมาชนต้นไม้ไม่งั้น โดนหน้าผากตากล้องแล้วนี่ไม้เล็กๆ มันบังต้นยางค่ะ ดีนะต้นยางใหญ่อะค่ะ ต้นยางเล็กนะ น่ากลัวกว่านี้เยอะ อันไหนที่เราลงไม่ได้เอียงไม่ถึงแพงมากๆเราก็ไม่ตัดให้ เราก็จะ เว้นไว้เขาจะมีคนเหวี่ยงรอบต้นให้อยู่ค่ะ แต่อันนี้ไหนเอาถึงหมดนะแกก็จะ แย่งไปหมด ต้องดูด้วยนะคะว่าอันไหนจะซอยได้แค่ไหนแต่คนนี้รู้สึกว่าตัดยางดีเหมือนกันนะ ใช้ได้อยู่ หลบหลังต้นยางค่ะ ความปลอดภัยของเรา งงๆเนาะ อ๋อฝั่งนี้มัน แถวยาวอยู่แค่นี้แล้วก็ฝั่งนี้มันแถวตรง ปลูกยางไม่เหมือนกัน น่าจะปลูกคนละที รกค่ะ แล้วก็มันจะเป็นร่องด้วยนะคะฝั่งเนี้ยเพราะว่ามันข้างบนมันเป็นเนินใช่ไหมคะน้ำมันไหลลงมามันจะเป็นร่องร่องน้ำร่องอะไรเงี้ยค่ะ ปล่อยนาให้บุกไปนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยไอ้ต้นกำกุ้งหนามอะไรก็เยอะเราไปใกล้ๆเขาก็อันตรายไม่มีที่หลบ ให้นาแกบุกไปกับเจ้ายักษ์ ได้แต่ยืนอยู่ห่างๆอันตราย นี่ร่องรอยเมื่อตะกี้ต้นนี้ที่ตะกล้องกำบังอยู่ไม้มันแช้งมาโดน เลือดออกเลยไอ้ยางลอย เนี่ยค่ะ มันแช้งมาโดนตรงนี้ถ้าไม่โดนไอ้ตรงนี้ก็โดนหน้าผากตากล้องแล้ว โดนหัวแหละ อุ้ย มองไม่เห็นอะน้าเอียงขนาดนั้นเชียว เอาแล้ว เป็นไร เฮ้ย ละอ๋อมันเอียง มันเอียงแล้วมันไหลลงมาลื่นลงมา พอเห็นอยู่ น้าแกมืออาชีพไปแล้วใจเย็นถอย แกถอยลืม ฮะ <laughs> น้าแกถอยลืมตัดเพลินว่างั้นล้อหลังพลึบมาเอียง ถอยเพลินถอยเพลิน มันตัดลงมาตรงนี้ค่ะ ลืมดูไปว่ามันเป็นหลิงขอบหลิงอยู่ตรงนี้นี่ เข้าใจแหละ เพราะหญ้ามันรกด้วยนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว น้าบอกหางมันไปตรงนู้นอันตรายเราก็จะตัดหางก่อน เข้าใจแล้วนะเดินไม่ทันอยู่กล้องมันสั่นจะบ่นจะบ่น ไม่ทำตามแกสั่งเดี๋ยวแกไม่ให้ตามถ่ายรถแล้วนะ รอตรงนี้แหละ วันนี้อากาศแปลกๆค่ะ เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวอบอ้าว เดี๋ยวแดด อบอ้าวจริงนะเนี่ย เหงื่อเต็มตัวเลย เจอขอบหลีแล้วนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ให้น้าแกไล่ไปด้วย เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะตากล้องผิดพลาดได้ขออภัยด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีค่ะ